ค่ะยินดีต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่งค่ะท่านสุนทรวิเศษศรีค่ะ นะคะคณะครูอาจารย์มาร่วมประกวดอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ท่านพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะระหว่างนี้ค่ะดิฉันขอ แจ้งในเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดครู ครูดีเด่นโรงเรียนเอกชนนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะก็มีครูก่อนประถมศึกษา สิบสาม ท่านนะคะครูสอนระดับประถมศึกษา ยี่สิบ ท่านค่ะครูสอนระดับมัธยมศึกษา แปด ท่านนะคะแล้วก็ครูผู้สอนระดับอาชีวศึกษา ยี่สิบสอง ท่านนะคะเชื่อว่าในวันนี้เนี่ยก็คงจะขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นแน่นอนนะคะแล้วก็ ทางผู้บริหารก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะที่จะส่งเสริมให้คณะครูอาจารย์ค่ะได้สร้างผลงานนะคะดังนั้นวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีแรงขับหรือแรงผลักดันจากผู้บริหารค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะในช่วงนี้ค่ะนะคะก็เข้าสู่พิธีการนะคะ
ท่านสุนทรวิเศษศรีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ท่านดรวรเทพภูมิภักดีพันธ์นายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ท่านผู้บริหารท่านคณะกรรมการโรงเรียนเอกชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายสมศรีแก้ววันในนามของคณะกรรมการบริหารโรงเรียนคณะครูนักเรียนและผู้ปกครอง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ ต้อนรับท่านคณะผู้บริหารคณะครูในโรงเรียนเอกชนในจังหวัดระยอง การพัฒนาการศึกษาไทยปัจจุบัน ความสำคัญ ครูมีบทบาทสูงในการพัฒนา การจัดกิจกรรมโครงการประกวดครูดีเด่นในครั้งนี้ที่โรงเรียนกรุงโฮได้เป็นเจ้าภาพสถานที่ ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าการดำเนินการคงสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผมต้องขอขอบคุณนายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ได้ความเชื่อถือและให้เกียรติโรงเรียนกรุงโฮในการเป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขัน โรงเรียนกุงหัวแห่งนี้เป็นโรงเรียนของทุกคนทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ในการดำเนินงานโครงการในครั้งนี้ถ้ามีสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่อง ก็ขอน้อมรับไว้ว่าเราจะพัฒนาโรงเรียนครั้งนี้ให้เจริญยิ่งหน้าก้าวหน้ายิ่งขึ้นต่อไปอีก ก็ขอให้โครงการนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านประธาน นายสุนทรวิเศษศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ท่านผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ ผู้มีเกียรติ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน งานประกวดครูดีเด่นครั้งที่สิบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่ ระยองเขตหนึ่งและสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ซึ่งปีนี้ โรงเรียนกรุงหัวเป็นเจ้าภาพสถานที่การจัดประกวดครูดีเด่น การจัดประกวดครูดีเด่น ได้เริ่มจากครั้งแรกพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากการประชุมกันของคณะผู้บริหารโรงเรียนเอกชนสมัยนั้น ได้ตระหนักถึงความสำคัญของครูเอกชน ที่มีความศรัทธาต่อวิชาชีพครูมีความเสียสละ ทำหน้าที่ในการสอนด้วยจิตและวิญญาณ จึงสมควรที่จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาครูให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ พร้อมทั้งได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่อการทำงาน การประกวดครูดีเด่น ยังกระตุ้นให้ครูทุกคน ที่จะส่งผลงานเข้าประกวด ได้ปฏิบัติตน ตามวัตถุประสงค์ของการจัดการประกวด ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ครูอาจารย์ตระหนักในวิชาชีพและจรรยาบรรณครู สอง เพื่อให้ครูอาจารย์ได้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเทคนิคการสอนแบบเป็นผู้เรียนและรูปแบบอื่นที่ทันสมัยทันเหตุการณ์ สาม เพื่อให้ครูอาจารย์มีความสามารถในการวิเคราะห์ปัญหา และแก้ไขสถานการณ์ได้ สี่ เพื่อให้ครูอาจารย์พัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศเพื่อเตรียมความพร้อม สู่การเปิดประตูอาเซียนในอนาคต ห้า เพื่อให้ครูอาจารย์มีทักษะในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หก เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านการเรียนทั้งทางด้านภาษาต่างประเทศและเทคโนโลยี พร้อมที่จะแข่งขันในกลุ่มอาเซียน เจ็ด เพื่อสร้างทัศนคติให้ครูเอกชนมีความรักความผูกพัน และศรัทธาต่อสถาบันของตนเอง แปด เพื่อเผยแพร่วิธีการจัดกระบวนการเรียนการสอนแก่เพื่อนครู ทั้งในและนอกสถาบัน การประกวดการจัดประกวดครูดีเด่นโดยประเมินผลงานครูทุกระดับ ในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกอบด้วย ระดับก่อนประถมศึกษา จำนวน สิบสาม คน ระดับประถมศึกษา จำนวน ยี่สิบ คน ระดับมัธยมศึกษา จำนวน แปด คน และระดับอาชีวศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน ผลงานของผู้บริหารจำนวน เก้า คน รวมทั้งสิ้น จำนวน เจ็ดสิบสอง คน หลังจากการประเมินการประกาศผู้ที่ได้รับคัดเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีพิธีมอบเกียรติบัตรในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงแรมสตาร์ต่อไป การจัดประกวดครูดีเด่นได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารโรงเรียน วิทยาลัย และคณะครูอาจารย์ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทางสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ขอขอบพระคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ที่ได้อนุเคราะห์ผู้ทรงคุณวุฒิจากศึกษานิเทศ เป็นคณะกรรมการประเมินระดับพื้นฐาน สำนักงานอาชีวศึกษา อนุเคราะห์ผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นคณะกรรมการประเมินระดับอาชีวศึกษา สมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานและเยี่ยมชมผลงานของครูเพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน นายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ท่านดอกเตอร พรเทพภักดีพันธ์ เรียนท่าน ผู้บริหาร โรงเรียนท่านผู้ว่าผอ.สมศรีแก้ววันครับ ท่านผู้บริหารโรงเรียน วิไลคณะครูและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ครับในวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศึกษาระยองเขตหนึ่งท่านธวัชชัย สิริพานิช ท่าน ติดภารกิจสกทมาประเมินเขตพื้นที่การศึกษา ระยองเขตหนึ่งในวันนี้ครับ ท่าน มอบหมายให้ผม มาเป็นประธานแทนในวันนี้ครับ ครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสมาเปิดงานประกวดครูดีเด่นครั้งที่สิบ และเยี่ยมชมผลงานครูเอกชน ของสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง นับว่าเป็นการ เนินการที่ดี ของสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยองที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาโดยเฉพาะการพัฒนาครูซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ หากครูได้รับการพัฒนาที่จริงจัง และต่อเนื่อง จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง และส่งผลสัมฤทธิ์ไปยังผู้เรียน วันนี้การศึกษาของชาติมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่มีการปฏิรูปการศึกษาขอให้ครูทุกคน จงมีความมุ่งมั่นในการดำรงตนต่อการปฏิบัติตัว ให้เหมาะสมกับหน้าที่ครูในเรื่องเกี่ยวกับทักษะความรู้เทคโนโลยี การใช้ภาษาและภาษาต่างประเทศ ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กอย่างถูกต้อง พร้อมทั้งเรื่องคุณธรรม จริยธรรม สำหรับผู้ที่เป็นครู ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็ก และบุคคลทั่วไป ครูยุคปัจจุบันต้องตื่นตัวอยู่เสมอ โดยเฉพาะครูด้านอาชีวศึกษา ที่สอนเด็กเพื่อออกไปทำงาน ควรเน้นเรื่องทักษะวิชาชีพให้แน่น การสื่อสารและเทคโนโลยีและพร้อมที่ทำงานได้ และในอนาคตต้องเตรียมพร้อม ปรับตัวกับอาเซียนด้วย ขอฝากเรื่องภาษาประจำชาติและการเขียนการพูดให้ถูกต้องด้วย ผมขอขอบคุณสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยองผู้บริหารโรงเรียน วิไล ทุกท่านที่ช่วยกันจัดประกวดครูดีเด่น มาหลายครั้งในปัจจุบันเพื่อ จุดประสงค์ดังกล่าว โรงเรียนเอกชนมีศักยภาพในตัวอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่ขอให้ดำเนินการต่อไป เพื่อประโยชน์สูงสุดของครู ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ยินดี ให้ความร่วมมือที่จะส่งเสริมและสนับสนุนด้านวิชาการ กิจกรรมการบริหารจัดการและการทำงานคุณภาพเพื่อให้โรงเรียนเอกชนถึงพร้อมด้วยคุณภาพและมาตรฐานยิ่งขึ้นต่อไป ครับสุดท้ายนี้ ผมขอให้การจัดประกวดครูดีเด่นในวันนี้ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกการ ขอเปิดการประกวดครูดีเด่นณบัดนี้
ค่ะก็โครงการประกวดครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะในลำดับนี้ค่ะกราบเรียนเชิญนายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยองนะคะมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองผู้อำนวยการค่ะท่านอาจารย์สุนทรวิเศษศรีค่ะ สักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะท่าน อาจารย์สุนทรวิเศษศรีค่ะเรียนเชิญท่านพักผ่อนค่ะ